สวัสดีสาวกแฟนบอลทุกท่านก็อยู่กับเหมยด้วยคอบอีกเช่นเคยวันนี้เหมยก็มีแนวทางฟุตบอลมาฝากเหมือนเดิมเพื่อเป็นการตัดสินใจในการเลือกเชียร์ฟุตบอลสำหรับพี่ๆที่ยังตัดสินใจไม่ได้หรือแนวทางยังไม่ชัดเจนภายในกลุ่มมีทั้งบอลสดบอลเต็งบอลสเต็ปทั้งในและนอกกระแสมาให้คัดสรรมากมายตลอด 24 ชั่วโมงสำหรับพี่ๆที่สนใจสามารถ SME 159เข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับทางเราได้เลยทางเราก็มีเสื้อฟุตบอลสวยๆแจกกันให้ด้วยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มกันที่คู่แรกกันเลยค่ะมาเริ่มที่ฟุตบอลโคปาอิตาเลียนรอบแรกอย่างเอมโปลีเตรียมเปิดสนามต้อนรับการมาเยือนของคาตานซาโรจะทำการลงเตะเวลา 01:45 ตามเวลาบ้านเรานั่นเองเงื่อนไขการทำประตูก็เปิดมาให้ทีมเจ้าบ้านอย่างเอมโปลีต่อที่1ลูกอันดับตารางคะแนนของทีมเจ้าบ้านอย่างเอมโปลีอยู่ที่อันดับ 17 เล่นไป 38 นัดชนะ 9 เสมอ 9 แพ้ 20 ยิง 29 เสีย 54 เก็บไปได้ 36 แต้มฟอร์มการเล่นในบ้าน 19 นัดชนะ 5 เสมอ 5 แพ้ 9 ตัดมาดูทีมเยือนอย่างคาตันซาโร่กันต่อเลยนะคะคาตันซาโร่อยู่ในอันดับที่ 5 ลงเล่นไป 38 นัดชนะ 17 เสมอ 9 แพ้ 12 ยิง 59 เสีย 50 เก็บไปได้ 60 แต้มฟอร์มการเล่นนอกบ้าน 19 นัดชนะ 8 เสมอ 5 แพ้ 6 ฟอร์มที่เจอกัน 2 นัดหลังสุดก็ต้องบอกได้ว่าเอมโปลีเอาชนะไปได้ 2 ครั้งยังไม่เสมอและยังไม่แพ้เกมล่าสุดเอมโปลีเอาชนะคาตันซาโร่ด้วยสกอร์ที่ 2-3 ประตูฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมเอมโปลีเอาชนะไปได้แค่ 2 ครั้งเสมอ 2 แพ้ 1 เกมล่าสุดเอมโปลีแพ้ให้กับซานโดเรียด้วยสกอร์ 0-2 ประตูส่วนทางฝั่งทีมเยือนอย่างคาตันซาโร่ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดยังไม่สามารถเอาชนะใครได้เสมอ 2 แพ้ไปถึงกับ 3 ครั้งเกมล่าสุดคาตันซาโร่แพ้ให้กับยูเวนตุส U23 ด้วยสกอร์ 2-5 ประตูเจ้าบ้านอย่างเอมโปลีพวกเขาก็เป็นทีมจากลีกสูงสุดของประเทศซีเรียอาโดยเกมนี้เตรียมเปิดรังดวลกับคาตันซาโร่สโมสรตัวแทนจากซีเรียบีที่ต้องบอกเลยว่าระดับบอลแตกต่างกันอย่างชัดเจนเรทราคาเปิดออกมาให้ทางเจ้าบ้านเป็นฝ่ายต่อ1ลูกแนะนำว่าอยู่ฝั่งต่อดีที่สุดเพราะเอมโปเรียเป็นทีมที่มาจากลีกสูงสุดคุณภาพย่อมดีกว่าทีมเยือนที่มาจากลีกที่ต่ำกว่าแถมเกมนี้ได้เล่นในบ้านด้วยยิ่งเพิ่มความมั่นใจกับพวกเขาได้อีกมากแน่นอนว่า1เม็ดมีแน่ๆไปลุ้นเม็ด2ในเกมเชื่อว่าน่าจะมาตามนัดแน่นอนค่ะไปต่อกันคู่ที่ 2 กับฟุตบอลคอมมูนิตี้ชิลด์แมนยูไนเต็ดพบกับแมนซิตี้จะทำการลงเตะเวลา 21 นาฬิกาตามเวลาบ้านเรานั่นเองเงื่อนไขการทำประตูก็เปิดมาให้ทีมเยือนอย่างแมนซิตี้ต่อที่1ลูกอันดับตารางคะแนนของทีมเจ้าบ้านอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด จากการลงสนามทั้งหมด 38 นัด เป็นการเอาชนะมาได้แค่ 18 ครั้ง เสมอ 6 แพ้ 14 เก็บไปได้ 75 แต้ม รั้งตารางอยู่ที่อันดับ 8 ฟอร์มการเล่นในบ้าน 19 นัด เป็นการเอาชนะมาได้แค่ 10 ครั้ง เสมอ 3 แพ้ 6 ตัดมาดูทีมเยือนอย่างแมนซิตี้กันต่อเลยนะคะ จากการลงสนามทั้งหมด 38 นัด เป็นการเอาชนะมาได้ถึงกับ 28 ครั้ง เสมอ 7 แพ้ 3 เก็บได้ 91 แต้ม รั้งตารางอยู่ที่อันดับ 1 นั่นเอง ฟอร์มการเล่นนอกบ้าน 19 นัด ชนะ 14 เสมอ 2 แพ้ 3 ฟอร์มที่เจอกัน 5 นัดหลังสุด แมนยูไนเต็ดเจอกัน 5 นัดหลังสุดทั้งเหย้าและเยือน แมนยูไนเต็ดเอาชนะไปได้แค่ 2 ครั้ง ยังไม่เสมอและแพ้ไป 3 ครั้ง เกมล่าสุดแมนยูไนเต็ดเอาชนะแมนซิตี้ไปได้ด้วยสกอร์ที่ 2-1 ประตู ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีม แมนยูไนเต็ดเอาชนะไปได้ 2 ครั้ง ยังไม่เสมอและแพ้ไป 3 ครั้ง เกมล่าสุดก็เป็นการแพ้ให้กับลิเวอร์พูลในเกมอุ่นเครื่องด้วยสกอร์ที่ 0-3 ประตู คาดว่าจะวางหมากในระบบ 4-2-3-1 ส่วนทางฝั่งทีมเยือนอย่างแมนซิตี้ ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดทั้งเหย้าและเยือน เอาชนะไปได้แค่ 1 ครั้งเท่านั้น เสมอ 1 และแพ้ 3 ครั้ง เกมล่าสุดก็เป็นการเอาชนะให้กับเชลซีด้วยสกอร์ที่ 4-2 ประตู คาดว่าจะเตรียมจัดทัพในระบบ 4-2-3-1 สำหรับดาร์บี้เดือดครั้งนี้ต้องบอกได้ว่าอาจจะเป็นอะไรที่มองยาก หากย้อนกลับไปมอง 2 สัปดาห์ก่อน แมนซิตี้เอาจริงและปลดล็อกเอาชนะเชลซีไปได้ที่ 4-2 ซึ่งเออร์ลิง ฮาแลนด์กดแฮตทริกในแมตช์นั้นด้วย เลยทำให้โมเมนตัมของทีมเริ่มกลับมาอย่างเห็นได้ชัด รวมไปถึงเรทที่ไหลต่อขึ้นอย่างชัดเจน สวนทางกับแมนยูที่เกือบจะกลับมาดีแล้วในเกมอุ่นเครื่อง แต่ล่าสุดไม่รู้ว่าเก็บแผนหรือยังไม่เอาจริง กลับพลาดท่าพ่ายเละเทะให้กับลิเวอร์พูล 0-3 ประตู ปิดฉากไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่ จริงอยู่ที่ทริปเคาะสนิมของทั้งสองทีมจะค่อนข้างมีปัญหาในเรื่องเกมรับที่แจกไม่พักเหมือนกัน แต่หากมองลึกในเรื่องประสิทธิภาพและความเก๋าเกมกว่า ยังมองว่าแชมป์พรีเมียร์ลีกจะสามารถทุบเอาชนะไปได้ในท้ายที่สุด เมื่อพิจารณาจากเรทและภาพรวมต่างๆ แนะนำว่าอยู่ต่อไม่ต้องรอลงอาญา ฟันธงจัดหนักเรือใบสีฟ้าค่ะ สรุป 2 คู่ของเหมยเดอะคอป เอมโปลีพบกับคาตันซาโร เรทราคาเปิดออกมาให้ทีมเจ้าบ้านเป็นฝ่ายต่อ 1 ลูก แนะนำอยู่ฝั่งต่อดีที่สุด แน่นอนว่า 1 เม็ดมีแน่ๆ ไปลุ้นเม็ด 2 ในเกม เชื่อว่าน่าจะมาตามนัดแน่นอนค่ะ สำหรับแมนยูไนเต็ดพบกับแมนซิตี้ เมื่อพิจารณาจากเรทกับภาพรวมต่างๆ แนะนำอยู่ต่อไม่ต้องรอลงอาญา ฟันธงจัดหนักจัดเต็มเรือใบสีฟ้าพาแล่นฉิว นี่คือแนวทาง 2 คู่สำหรับค่ำคืนนี้ และหากเพื่อนๆพี่ๆท่านใดยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะไปทางไหน สามารถ @me159 เข้ามารับแนวทางเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ